นักร้องทีมงานรถแห่ชวลิตนะครับ นักร้องคนหล่อนะครับ
ขอบคุณนักร้องรถแห่ชวลิตออนทัวร์นะครับ
ติดตามอยู่ด้วยไอ้ ผมติดตามอยู่ครับ
นักร้องที่ผู้ชาย ใจดีเป็นกันเองครับผม
นี่นักร้องสุดหล่อ จากทีมงานชวลิต มิวสิกออนทัวร์นะครับ
ขนาดผมใส่เสื้อธรรมดาเข้าไป ด้วยพี่เขาก็ยัง
ขอบคุณทีมงานชวลิต ทุกท่านทุกท่านทุกคนเลยครับผมที่ อ่าได้มาทำการแสดง ที่บ้านไกลเสนียดครับผม
ก็ ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับถ้ามีโอกาสก็ จะได้จ้างมาเล่นต่อนะครับ
ดู
ก็ ขอบคุณไปยังทีมงานชวลิต นะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม
สนใจก็ มาจ้างติดต่อได้ครับรถแห่ชวลิตออนทัวร์มหาสารคาม
ค่อนข้างที่จะเป็น กันเองนะครับผม
บอกได้เลยว่าเล่นมันมากครับรถคันนี้ สุดยอดครับผม ก็จะไปทำการแสดงต่อที่ศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ